ใน ความคิดธรรมดาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับความคิดเห็นความขัดแย้งกันเพียงใดเพียงแต่ว่าเมืองไทยเราเนี่ย
อืม
เรามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาของระบบศักดินาที่เข้มแข็งนะครับเพราะฉะนั้นแนวคิดใหม่ในเรื่องของประชาธิปไตยถึงแม้ว่าจะมีมาตั้งแต่
อืม
2475 แต่ว่ามันก็ยังไม่
ครับ
หลังอย่างรากลงลึกนะครับเพราะได้เรียนเลยว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันจะต้องมี3ส่วนส่วนหัวมันก็คืออุดมการณ์นะครับ
ก่อน
ส่วนที่2ก็คือในเรื่องของระเบียบกฎหมายที่กำหนดรัฐธรรมนูญหรือการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมส่วนที่ 3สำคัญมากก็คือวิถีชีวิตหรือวิญญาณ
ยุติธรรมครับ คือภาคประชาชน
ของคนในสังคมไทยนี่แหละว่ามีความเคารพความเป็นเหตุเป็นผลเคารพกฎหมายเคารพเสียงข้างมากกันขนาดไหนตัว มันต้องประกอบไปด้วย3ส่วน
ครับ
นะครับเป็นส่วน3ส่วนเพราะฉะนั้นไอ้ความขัดแย้ง ในเมืองไทยที่เกิดขึ้นเนี่ยก็แต่ละฝ่ายก็จะมีมวลชนของตัวเองแต่ละฝ่ายก็มีนักวิชาการของตัวเองแต่ละฝ่ายก็มี
ครับ อืม
กำลังทุนของตัวเองตัวเนี้ย มันก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยในสังคมไทยนะครับเป็นสังคมที่เราไม่นิยมความรุนแรงกันตั้งแต่สมัยไหนแล้วจะหาทางออกได้เสมอเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็จะต้อง กลับมาต่อรองนะต่อรองกันแล้วก็คงจะต้องนำไปสู่
ครับ
ความสมานฉันท์หรือปรองดองกันได้อยู่ดี
ครับ
นะครับ
ฮะ
มั่นใจว่าอย่างนั้นครับ
ครับ พอ คอปก็เสนอว่าเห็นว่าสภาพความขัดแย้งในบ้านเมืองในห้วงเวลาที่ผ่านมา เป็นสาเหตุสำคัญที่นำไปสู่ความรุนแรงและการกระทำความผิด กฎหมายอาญาที่เกี่ยวข้องในความขัดแย้งฝ่ายต่างๆความรุนแรงและการกระทำความผิดกฎหมายอาญาในลักษณะเช่นนี้ ไม่ใช่พฤติกรรมที่เกิดขึ้นในสังคมภาวะปกติ ทั่วไป ที่ไม่มีความขัดแย้งในทางการเมืองเช่นนี้เพราะการกระทำความผิดมูลฐานเริ่มจากความคิดทางการเมือง ดังนั้น แม้พฤติกรรมที่ผิดกฎหมายก่อให้เกิด ผลกระทบและความเสียหายแก่บุคคลส่วนรวมนั้นเป็นเรื่องที่ผู้กระทำต้องรับผิดชอบ
ประเด็นนี้ มันก็ถือว่าวิวัฒนาการทางกฎหมายของประเทศไทยเนี่ย
อืม
เรายังไปไม่ไกลเท่าไหร่
ครับ
ความผิดทางการเมืองเอาง่ายๆอย่างความผิดเรื่องพรรคการเมืองนะครับ
ครับ
ก็กลายเป็นก็ไม่รู้จะเอาบทลงโทษเพราะว่าในทางกฎหมายนี่ถ้ามีความผิดก็ต้องมีบทลงโทษแต่บทลงโทษเนี่ยเราก็มีแต่ว่ากฎหมายแพ่งกับกฎหมายอาญา
ครับ
ก็มองว่าความผิดทางการเมืองเนี่ย ปรับมาใช้การลงโทษโดยใช้กฎหมายอาญามากฎหมายอาญาก็จะมีอะไรบ้างอะ
อืม ครับ
จับปรับใช่ไหมครับจำคุก
อืม
<laughs> แค่นั้นเอง
รุนแรงทั้งนั้น
รุนแรงทั้งนั้นจริงๆแล้วความผิดในทาง
ทาง
การเมืองเนี่ย
ทางการเมือง
เราเนี่ยรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็กฎหมายพรรคการเมืองเชิญชวนให้ประชาชนมาตั้งพรรคการเมืองนะครับเพื่อดำรง อะไรเจตจำนงความเป็นเจ้าของประเทศใช่ไหมครับแต่ถ้าเมื่อมีความผิดหรือพลาดไปเนี่ยโดนคดีอาญา
ครับ
จับติดคุกจำคุกซึ่งมันก็เหมือนกับหลอกมาตายไหม
อืม
อย่างไปดูเด็กใครส่ง ถ้าใครเคยตั้งพรรคการเมืองเนี่ย เรียกว่าส่งงบการเงินเนี่ยให้กับ
อืม
กกตเนี่ย
ครับ
ไม่ครบเนี่ยหรือผิดเนี่ย
ก็ตาย
โอ้ต้องมีความผิดอาญานะครับ
อ่า
ถูกจับ นะแล้วก็ถูกยุบพรรคก็คือว่าสรุปแล้วก็คือประเด็นนี้ก็คือกฎหมายของเราเนี่ยมันยังไม่มีความเฉพาะด้านนะครับก็เลยปรับความผิดทางอาญามาใช้กับความผิดทางการเมืองมันก็เลยเกิดความรุนแรงนะครับ
ครับ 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 ในคปก็เห็นว่า
ครับ
การดำเนินคดีอาญาในความผิดตามพระราชกำหนดการบริหารราชการ ฉุกเฉิน ปี 2548 ความผิดฐานมั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปตามมาตรา 215 แห่งประมวลกฎหมายอาญาที่เกี่ยวข้อง และเกี่ยวเนื่องนั้น เป็นช่วงเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองทั้งหลายทั้งก่อนและหลังการรัฐประหาร วันที่ 19 กันยายน 2549 รวมทั้งคดีที่เกี่ยวข้องการหมิ่นประมาทพระบรมราชานุภาพตามมาตรา 112 แห่งประมวลกฎหมายอาญา และพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2550 ล้วนเป็นเรื่องลักษณะเกี่ยวข้องความขัดแย้งทางการเมือง รัฐบาลสมควรดำเนิน การในส่วนที่เกี่ยวข้องคดีความผิดดังกล่าว ดังนี้ อันนี้ก็เข้าประเด็นสำคัญนะฮะ 1. เร่งรัดตรวจสอบความชัดเจน การแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีผู้กล่าวหาและจำเลยสอดคล้องกับพฤติกรรม พฤติการแห่งการกระทำหรือไม่ และทบทวน ว่าการตั้งข้อกล่าวหาที่รุนแรงเกินสมควรหรือการดำเนินคดีที่พยานหลักฐานอ่อนไม่เพียงพอต่อ การพิสูจน์ความผิดหรือไม่ อีกข้อหนึ่งครับ
ครับ
การดำเนินการอย่างแท้อย่างจริงจังเพื่อให้เกิด ให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวอันเป็นสิทธิพื้นฐานของผู้ต้องหาและจำเลยเพื่อให้ผู้ต้องหาและจำเลยสามารถต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์และ ลดผลการกระทบที่เกิดขึ้น ทั้งตนเองและครอบครัวอันเกิดจากการถูกจำกัดเสรีภาพ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่
เป็นข้อเสนอ
เป็นข้อเสนอของ
ที่เป็นรูปธรรม
ครับ
โดยคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน
ครับ
แล้วคำนึงถึงการปรับใช้กฎหมายเนื่องจากมันเป็นความผิด ที่เกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะได้รับความ กรุณาพูดง่ายๆได้รับความกรุณาจากกระบวนการยุติธรรม
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วเนื่องจากผู้ต้องหาและจำเลยไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายไม่ใช่ผู้ร้ายไม่ใช่อาชญากรดังเช่นคดีอาญาตามปกติแต่ผู้ที่ถูกกล่าวหา
ครับ
ว่าการกระทำผิดอันมีมูลเหตุเพื่อบรรลุเป้าหมายในทางการเมืองหากผู้ต้องหาและจำเลยนั้นไม่ได้รับการปลดปล่อยตัวชั่วคราวรัฐบาลสมควรจัดสถานที่ ให้มีการควบคุมที่เหมาะสมไม่ใช่เรือนจำปกติ เป็นสถานที่ควบคุมผู้ต้องหาและจำเลยดังเช่นที่เคยใช้กับนักโทษทางการเมืองในอดีต
ปกติแล้วเนี่ยสมัยก่อนเขาก็จะควบคุมนักโทษการเมืองที่โรงเรียนพลตำรวจบางเขนนะครับจะแยกเพราะว่าความผิดทางการเมืองเนี่ยไม่ใช่ความผิด
ที่โรงเรียนพลตำรวจครับ ฆ่าคนตาย
เป็นอาชญากรไม่ใช่ความผิดทางอาญาที่เหมือนกับ อาชญากรทั่วไปใช่ไหมครับเพื่อจะเกิดจากความขัดแย้งในความคิดเห็นใช่ไหมครับทางการเมืองที่มีความแตกต่างกันซึ่งเป็นสิ่งที่ปกติเกิดขึ้นในทั่วโลกอยู่แล้วแต่ว่ายุคหลังนี่
ครับ
ก็มาจับขังกับนักโทษที่มีนักโทษคดีอาญาทั่วไป
ครับ
นะครับก็เหมือนกับว่า
ครับ
ไม่ให้เกียรติความเป็นมนุษย์นะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ก็ถูกอะไร
ครับ
ถูก ท้าทายนะครับถูกท้าทายถูกละเลยไปอันนี้เป็นสิ่งที่ทางคปนี่ก็
ครับ
ให้ความสำคัญแล้วก็เห็นใจนะครับเห็นใจครับ
ครับ อีกประเด็นหนึ่งก็เนื่องจากคดีอาญาเหล่านี้เป็นเรื่องการสืบเนื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมือง
ครับ ครับผม
ที่ดำเนินอยู่ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา โดยมีผู้กระทำผิดมีมูลเหตุจูงใจทางการเมือง
ครับ
นะฮะและปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมีรากเหง้าที่สำคัญจากสภาพสังคมไทย อยู่ในระหว่างการเปลี่ยนผ่าน การนำเอาหลักความยุติธรรมทางอาญา ที่มีเพียงมาตรการฟ้องคดีอาญาในเชิงลงโทษมาใช้การแก้ปัญหาความขัดแย้ง จึงไม่เหมาะสมกับสภาพของปัญหา
ครับผม
ด้วยเหตุนี้ในระหว่างที่มีการศึกษาแนวทาง มาตรการต่างๆที่เหมาะสมกับสถานการณ์ความขัดแย้งในประเทศไทยมาใช้สมควรขอความร่วมมือให้อัยการชะลอ ดำเนินคดีอาญาเหล่านี้ไว้ โดยไม่พิจารณานำขึ้นสู่ศาลโดยรอให้ข้อมูลครบถ้วนทุกๆด้านก่อนอันนี้เป็นคำเสนอของคป.
ครับผม
นะครับ ในข้อที่ 4 คป.เห็นว่าการชดเชยเยียวยาหรือฟื้นฟูผู้ ได้รับกระทบกระเทือนเหตุการณ์ความรุนแรงครั้งนั้นฝ่าย เป็นเงื่อนไขสำคัญในการสร้างความปรองดองในชาติรัฐมีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองสิทธิประชาชนและปกป้องไม่ให้เกิดความรุนแรง ซึ่งกระทบต่อสิทธิ ในชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของบุคคลและกระทบ กระเทือนต่อสังคม ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์รุนแรงโดยที่รัฐไม่สามารถป้องกันได้รัฐย่อมมีหน้าที่เยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งบุคคล และฟื้นฟูทางสังคมอาจารย์ครับ
ครับผมครับ
ลึกเลยลึกเลยนะครับ
ว่าละเอี
ละเอียดมาก
ยดอ่อนนะครับกับความรู้สึกแล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับ
ครับ
ประชาชนนะครับเพราะเป็นความขัดแย้งที่มีพื้นฐานทางการเมืองนะครับ
ครับมันมีหนังสือของท่าน
ครับ อาจารย์วิบูลย์
อาจารย์วิบูลย์นะฮะทางออกประเทศไทยต้องปฏิวัติท่านก็เคยท่านเขียนไว้
ครับผม ครับ
หน้าคือเขียนล่วงหน้าตั้งนานว่าเหตุการณ์
ครับ
ทุกอย่างเนี่ย ในหนังสือเล่มนี้นะฮะทางออกประเทศไทยนะครับ
ครับ
อยู่ที่หน้า291ท่านเขียนไว้ดีมาก
เขียนว่าไงครับ
ท่านก็บอกว่าทางออกวิกฤตการเมืองเฉพาะ การเมืองไทยเฉพาะกาลเนี่ยท่านก็บอกว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลง ทั้งอำนาจของอำนาจใหม่ทั้งนิติบัญญัติบริหารและตุลาการต้องเปลี่ยนรัฐบาล ใหม่ให้รัฐบาลให้ มีความชอบธรรมและเป็นที่ยอมรับของประชาชน อีกประเด็นหนึ่งที่ท่านเขียนว่ามันต้องมีการเยียวยา นะฮะ
ครับ
การเยียวยาเป็นระยะ การเปลี่ยนผ่าน 1. มาตรการแสวงหาความจริง และเปิดเผยความจริงโอ้ ท่านก็พูดถึงว่าการสืบสวนสอบสวนหาความจริงจะ เปิดเผยต่อสังคมให้ผู้เสียหายทราบ หรือญาติของเหยื่อที่เสียชีวิตทราบการสืบสวนสอบสวน เป็นคณะกรรมการคนกลางที่ไม่เข้าข้าง ใน อันนี้ท่านมองไปล่วงหน้าแล้วนะครับอีกอันหนึ่งก็สำคัญคือว่ามาตรการทางกฎหมายอาญา
ครับครับ ครับ
ท่านบอกว่าการดำเนินคดีอาญา และการลงโทษเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องการกระทำผิด การละเมิดสิทธิมนุษยชนถือเป็นการ ยึดความยุติธรรมตามกฎหมายซึ่งการตรวจสอบการใช้อำนาจที่บิดเบือนหลักกฎหมายเพื่อเป็นบรรทัดฐานที่ดีสำหรับความยุติธรรมในอนาคต แต่เงื่อนไขว่าจะต้องไต่สวนและดำเนินคดีอย่างเที่ยงธรรม อันนี้ อีกประเด็นหนึ่งครับการช่วยเหลือและชดใช้และเยียวยาอันนี้ที่ ขอโทษ
ครับ
ผู้เสียหายเช่นว่าเหตุการณ์ที่ก่อนเสื้อแดง
ครับ
แล้วก็เหตุการณ์ที่ ดำเนินมีเรื่องมีราวก่อนหน้านั้น
เหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่
ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
มีรากเหง้ามาจากความขัดแย้งทาง
ครับ
ความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกัน
ครับ
ทั้งหมดครับ
ครับท่านดร.บุญก็เขียนว่า
ครับ ครับ
มันต้องมีการช่วยเหลือและชดใช้
ครับ
เยียวยา
ครับ
เป็นมาตรการที่ช่วยเหลือเหยื่อที่ดำรงชีวิต ต่อไปให้เป็นปกติ จะต้องแสดงออกเพื่อความรับรู้และชดเชยความสูญเสียของเหยื่อของความรุนแรง
ครับผม
ครับ ข้อที่ 4 เจ้าหน้าที่การปลดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและห้ามดำรงตำแหน่งทางราชการ อันนี้มันก็เป็น <coughs> มันจะ อ่านต่อเลย
อ๋อเขาว่าไงนะปลดว่าไงนะครับ
ครับ สวัสดีเสียง
อ๋อพูดถึงเจ้าหน้าที่เนี่ย
ขอโทษครับ
เจ้าหน้าที่ เอ่อ เราก็เคยเกิดขึ้นเมื่อ สมัยรัฐบาล สมชายเนาะ
อืม
รุ่นนั้นใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่ก็
ครับ
คิดว่าทำตามหน้าที่ใช่ไหมในการบรรเทาความเสียหายแต่ปรากฏว่า
ครับ
ก็ถูกฟ้อง
พอหลังจากนั้นก็ถือว่ามีความผิด
โดน 157ไง
อ๋อ
เราเว้น
ครับ
คือในระหว่างที่มีเหตุการณ์ทางการเมืองเนี่ย หรือมีมวลชนเข้า ปะทะกันเนี่ย เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ยมันก็มีอยู่2แนวความคิดนะครับหนึ่งจะเข้าไประงับหรือเปล่าเพราะว่าฝูงชนกำลังโกรธแค้นกันหรือจะปล่อย
อืม ครับ ครับ
ให้ เหตุการณ์เกิดขึ้นเพื่อเอาตัวเองรอด
อืม
เพราะถ้าเข้าไป ห้ามปรามหรือจัดการก็จะต้องเกิดการปะทะกับมวลชนเจ้าหน้าที่ก็จะถูกกล่าวหาว่าใช้
ครับ
ความรุนแรงในการกระทำเกินไปแต่ถ้าเจ้าหน้าที่
อืม ครับ
ไม่ทำอะไรเลยนะครับก็จะถูกกล่าวหามาตราเดียวกัน157ว่าละเว้นนะการปฏิบัติ หน้าที่โดนทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับเขาจึงเสนอว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ยไม่ว่าจะโดยเฉพาะยิ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมครับก็จะมีมาตรการตั้งแต่อะไรที่เขาเรียกว่าตั้งแต่ เบาไปหาหนักใช่ไหมไม่ใช่หนักไปหาเบา <laughs> ตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ จะต้องมีนะในเกาหลีเนี่ยนะครับเขาก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับการฝึกฝนมา ใช้ในการ ไม่เรียกว่าปราบม็อบดีกว่าใช้ในการ ดูแลฝูงชนนะเพราะว่า ความขัดแย้งทางการเมืองหรือว่าม็อบที่เกิดขึ้นในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยไม่เข้าใจมองว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งเนี่ย ก็จะเกิด ความเข้าใจผิดแล้วก็ใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับก็อาจจะใช้อาวุธต่างๆอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตัวนี้
ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ามาตรฐานของ ประเทศต่างๆในที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยเขาจะมีระดับขั้นของการใช้ นะครับเพื่อจะควบคุมไม่ใช่ไม่เรียกปราบนะควบคุมฝูงชน
ครับ
นะครับควบคุมฝูงชนครับผมครับ
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นมาตรการ
ใช่ใช่
จาก จากหนัก
จากเบา
จากเบาไปหาหนัก
<laughs> ไม่หนักไปหาเบา
นะฮะ
ไม่ใช่ยิงจากขาไปถึงหัวหรือยิงจากหัวไปถึงขาถึงขาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ยิงจากหัวมาถึงหาง <laughs> ครับครับ
จากเบาไปสุดนะใช้ เครื่องขยายเสียงนะ ในการปราบในการไม่ใช่ปราบดิการเสียงในการชี้แจงนะให้แยกซะให้สไลด์แล้วกลับบ้านใช้น้ำนะใช้น้ำใช้รถดับเพลิงฉีดต่างๆเหล่านี้
ครับ อืม อืม
ตอนนี้ก็แต่เห็นเจ้าหน้าที่ก็อดทนนะ
ครับ
ก็ไม่ใช้อาวุธเข้าไปนะครับก็ใช้มีโล่กับกระบอง
อันนั้น
ตะลุมบอลกันกับ <laughs> ฝูงชนต่างประเทศที่เห็น
อันนั้นคือต่างประเทศนะ แต่ที่ผ่านมาเรานี่เราต้องมีเกิดการเยียวยาการปรองดองกันเกิดขึ้น
ของเราก็ใช้
ใช้จากหนักไปหาเบา
อาวุธถ้าอาวุธจริงมันก็อาวุธจริงก็เป็นที่ประจักษ์นะ
อืมครับ
ที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกเพราะว่า กลางวันแสกๆอย่างเงี้ยนะใช้อาวุธในเมืองหลวงอย่างเงี้ยนะครับ
อืม กลางวัน
มันปิดไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้ สายตาคนทั่วโลกเนี่ยเขาก็จับจ้องกันอยากจะเรียนสั้นๆว่า ในวาทกรรมโลกเนี่ยประชาธิปไตยเนี่ยคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นวาทกรรมหลักของโลกถ้าใครหรือกลุ่มใดยังคิด ที่ยังสนับสนุนการใช้ความรุนแรงหรือเผด็จการอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าคุณเนี่ยเชื่อในวาทกรรมรองซึ่งมันเป็นไม่ได้ที่คุณจะชนะ นะแนวคิดประชาธิปไตย นะแนวคิดประชาธิปไตยครับ
และแนว ยังมีข่าวว่าไม่หยุดอีกนะเนี่ยยังมีคิดว่าจะต้องมีอย่างนั้นจะต้องมีอย่างนี้
ก็ประเด็น แนวความคิดที่ส่งเรียกว่าสนับสนุนเนี่ยหรือว่าเรียกว่าชมรมผู้รักเผด็จการเนี่ยนะ
ครับ
ก็ มีปรากฏให้เห็นในกรณีของการคัดค้านคณะนิติราษฎร์นะครับนิติราษฎร์
ครับ
เนี่ยของอาจารย์ วรเจตน์ที่ธรรมศาสตร์นะครับ
อาจารย์วรเจตน์ครับ ที่
ก็มีคัดค้านจากหลายฝ่าย
อาจารย์
นะครับ
ผมเห็นรูปนี้แล้วผมชอบนะ
ครับ รูปนี้ก็เป็นความรู้สึกที่ดีนะ
ความรู้สึกที่ดีที่
ความรู้สึกที่ดีครับ
มัน
ผู้นำฝ่ายค้านกับนายกรัฐมนตรีนะ
หลังจาก1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับผม ครับ
มีรูปน่ารักเหมือนนายกยิ่งลักษณ์จะติด อะไรฟ้อนรำมาจากประเทศลาว ผมอยากเห็นภาพอย่างนี้ตลอดนะฮะเป็นความสมานฉันท์
ผมคิดว่าถ้าทาง
ในเชิง
ครับถ้านายกรัฐมนตรีนะครับกับผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยได้มีการพบปะและพูดคุยกันบ่อยๆเนี่ยผมว่าคนเรานะได้เจอหน้าได้พูดคุยกันนะ
ครับ ครับ
จับเข่าคุยกันเนี่ยผมว่า
จะดีมากนะครับ
ลดการเผชิญหน้ากัน
ครับ
ในเมื่อผู้นำทั้งสองฝ่ายเนี่ยที่ถือว่า เป็นผู้บริหารระดับสูงของประเทศเนี่ยนะ
ครับ
ได้มีการพูดคุยกันโดยตรงเนี่ยผมว่าสถานการณ์ต่างๆมันน่าจะดีขึ้นนะครับ
แต่ผมก็เห็นพาดหัวนี้ผมก็
ครับ ครับ
มันก็คนละเรื่องนะ
อ๋อครับ อันนี้
แท นที่ สมานฉันท์ต่อกลับมามีความคิดอะไรที่แปลกๆอีกผู้นำเหล่าทัพบ้าง
ครับ
ผู้อาวุโสว่าจะจับจ้วงสถาบันเอามาพูดกันอีก
คืออันนี้ก็
ผมก็ไม่อยากจะ
จะเรียนว่า
ฟื้นฟอยหาตะเข็บ
ในการสื่อสารเนี่ยบางครั้งก็สื่อมวลชนเนี่ยในเมืองไทยนี่ก็เอาไปตีความเอง
ครับ อ๋อครับ
สื่อมวลชนนี่ก็ต้องการขายข่าวด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ครับผม
ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ ผู้ที่สื่อหรือว่าผู้ที่ให้ข่าวบางครั้งอาจจะไม่ได้มีความประสงค์ที่จะสื่อเช่นนั้นก็ถูกไปบิดเบือนตีประเด็นให้เกิดความขัดแย้งขึ้นเขาเรียกว่าไม่ใช่สื่อเขาเรียกว่าเสี้ยมให้เกิดความขัดแย้งกัน
ครับ ครับ
ครับผม
โอ้ย วันนี้
เป็นไงอาจารย์
พอมาสรุปตอนจบว่าเห็นภาพข่าว
ครับ ครับ
กับพาดหัวเฮดไลน์
ครับ
ของ หนังสือพิมพ์ก็ท้อแท้ใจนิด
บางฉบับนะครับบางฉบับ
ครับบางฉบับ
ครับผม
เราก็ มีหวังว่าความปรองดองอย่างของท่านอนิตท่านอาจารย์คณิต
ครับ ครับ
ณนครจะเกิดขึ้นทางออกประชาธิปไตยต้องปฏิวัติประชาธิปไตยทางออกประเทศไทยต้องปฏิวัติประชาธิปไตยของท่าน
ครับ
ดร.วิบูลย์ที่
ครับผม
ได้รวบรวมแล้วก็เขียนไว้เนี่ย
ครับ
มันก็น่าจะมีเหตุมีผล
ครับ
นะครับ ครับวันนี้ ผมภาวัต เหมธุรินทร์นะครับก็จะมาพบกับท่านพร้อมกับ
ครับผม
ท่านอาจารย์สมบูรณ์ยืนยงสุวรรณ
ครับ
นะครับวันนี้สวัสดีครับ